นะครับ อัตรางอกอยู่ที่ 80-90% นะครับนี่ โดยทำวิธีนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ อยู่กับผมจารย์ส้มห่อกลับบ้านครับ วันนี้เราได้ เม็ดผักหวานนะครับ เป็นผลของผักหวานนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับ มันเป็นความรู้นิดๆนะครับ ก็เลยเอาเป็นทางการดีกว่านี่ครับ ก็ปอกเปลือกออกมานะครับ ก็จะเจอ ผลเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหนังหุ้ม เมล็ดนะครับ เป็นเนื้อหุ้มเมล็ด ก็ชิมดูก็หวานครับ หวาน ชิมกินได้นะครับ แต่มันจะมีแค่ เมล็ดเท่านั้นนะครับ หนังมันไม่เยอะนะครับ เดี๋ยววิธีเอา เมล็ดออก เอาเปลือกออกนะครับ ก็จะเอาใส่ถัง เป็นวิธี หนึ่ง อีกวิธีหนึ่งนะครับ หลายคนก็มีวิธีที่หลากหลายกันไปนะครับ อันนี้เป็นวิธี ส่วนตัวนะครับ ทำแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับ ได้ผลมาแล้วก็ เอาใส่ถังนะครับ แล้วก็ จะเอาเท้านะครับ มา เหยียบลงให้มัน เปลือกหลุดออกจากเมล็ดนะครับ นี่ จริงๆก็ นี่แหละครับ มันเยอะเนาะ ถ้าใครได้น้อยนะครับ ก็ แกะเอา ขออนุญาตนะครับ ใช้เท้านะครับ ให้ดู ว่าทำยังไงนะครับ จะได้ ไม่งงนะครับ ดูเป็นขั้นตอนไป นะครับ เหยียบแล้วก็ขยี้ขยี้ครับ มันไม่แตกนะครับ เมล็ด ไม่แตกง่ายขนาดนั้นนะครับ มันก็จะหลุดปุ๊ดปุ๊ดออกมา เหยียบให้มัน ไม่ได้เหยียบ ลงดินนะครับ เหยียบ ถลายถลายนะครับ ให้มัน เปลือก ให้มันเมล็ดมัน แปลดออกมานะครับ <laughs> นะครับนี่ เหยียบเหยียบนะครับ คั้นคั้นไปนะครับ มันก็ ครับหลุดออกแล้วนะครับนี่ เห็นไหมเปลือกหลุดออกแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับก็ <coughs> เหยียบออกเปลือกมันก็หลุดออกนะครับ อันนี้ก็คือเมล็ดข้างในมัน ก็จะมีเนื้อหุ้มอยู่นะครับนี่ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ เอาเปลือกออกจะคัดเอาแต่เมล็ดนะครับ นะครับเม็ดก็ไม่แตกนะครับ ที่แตกบ้างก็มี น้อยมากนะครับเล็กน้อยนะขาวๆคือแตก ก็จะล้างนะครับล้างออก แล้วพวกเศษ กิ่งอะไรครับเอาออก ก็คัดเอาแต่เมล็ดนะครับ ล้าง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 แล้วก็ เทออก ก็เทลงพื้นเลยครับ <laughs> ก็เก็บเอาเมล็ดมันทีนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เก็บ ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ หาวิธีที่ดีนะครับ <laughs> อันนี้ทำง่ายๆสบายๆครับ นะครับเราก็จะได้เมล็ดนะครับนี่ได้แต่เมล็ดนะครับมีหนัง หุ้มนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับปลูกเลย ไม่ได้ เอาไปผ่านกรรมวิธีใดๆนะครับเอาแค่เปลือกออก นะครับ นี่ครับก็จิ้มลงดินเลยนะครับ ดินนี่ก็เป็นดิน ฝนตกใหม่นะครับฝนตกช่วงนี้ เป็นฤดูฝนนะครับลืมบอกไปวันนี้วันที่12สิงหานะครับวันแม่นะครับ วันที่12สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566ครับนี่ก็จิ้มลงไปนะครับอ้างอิง จากธรรมชาตินะครับนี่ดันลงไปเลยนะครับดินมัน มีความชื้นอยู่นะครับ เอาแค่เปลือกออกนะครับไม่ได้ผ่านกรรมวิธีย้อมอะไร ใดๆทั้งสิ้นเหมือน หลายตำรานะครับอันนี้อิงธรรมชาตินะครับ อัตราการงอกนะครับ ดีนะครับ ถ้าดินไม่แห้งนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็จะ ลองปลูกแบบ นี้ครับเป็นผลมาเลย ผลมาแล้วก็ เอาแค่เมล็ดนะครับ ไม่ได้ผ่านการล้างไม่ได้ผ่านการใดๆนะ ปอกเปลือกออกแล้วก็จิ้มลงดินนะครับ ทำง่ายๆครับไม่ต้อง ไปอิงอะไรทั้งสิ้นนะครับเรา จะอิงจากธรรมชาติเพราะว่ามันหล่นมาจากต้นก็คือไม่มีใครนำ ไปล้างหรือว่าย้อมสีใดๆนะครับ ไม่ได้เพิ่มสตอรี่ให้มันนะครับเพื่อเพิ่ม มูลค่าใดๆ เราจะอิงจากธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือ อัตราการงอกของเมล็ดนะครับมันงอกอยู่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าจะงอกจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นผลสดมานะครับ ผล เนี่ยผลสุกก็จิ้มลงแบบนี้นะครับ ก็เอาครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ตัว หลังมันน่ะ โดนอากาศบ้างนะครับนี่ ถ้าลงไปลึกเดี๋ยวมันจะเน่านะครับ ถ้าดินมีความชื้นมากเกินไปมันก็จะเน่า ต้องให้ โผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ไม่ครึ่งก็ได้เอาลงไป พอเห็นนะครับ เห็น หลังมันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ต้นนี้ครับจำไว้ครับมี ขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ ต้นใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาผลที่เราล้างมานะครับ ที่เราไปเหยียบมาเมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ ก็แค่โดนน้ำเฉยๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับ ปลูกใต้ต้นแดง เป็นต้นไม้ป่านะครับ ไม้ป่าต้นแดง ก็มาปลูกข้างต้นกล้วยอีกที่หนึ่งนะครับ ต้นแดง ก็เป็นสวนที่ผม ปลูกไว้แต่ไม่ได้รดต้นไม้นะครับ ที่เห็นก็มีท่ออยู่แต่ว่า ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีน้ำ เดินท่อไว้เฉยๆ นี่ครับ นี่ จากการงอกแน่นอนครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ จิ้มลงไปเลยครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วครับ แต่ผมมั่นใจครับว่ามันจะงอกแน่นอนนะครับ ถ้ามันงอกมามันก็ รากมันจะ ลงไป ใต้ดินนะครับ ลงไปแล้วมันไปเจอ รากของต้นแดงนะครับ มันก็จะเชื่อมเข้าไปเลยนะครับ มันจะ ดูดเหมือนอะไรเหมือนกาฝากเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นพี่เลี้ยงของมันนะ ก็มีต้นลำไยนะครับ แต่นี่ผมปลูกใส่ต้นแดงเนาะ เคยนะครับเคยขุดขึ้นมาดูนะครับ ที่มันดูด รากของต้นพี่เลี้ยงนะครับ มันจะเชื่อมเข้ากันเลยนะครับ ผักหวานเนี่ยผักหวานป่า เหมือนมัน เจาะ กินเหมือนอะไรอะเหมือนกาฝากเลยนะครับ ที่มันดูดกินต้นไม้นะครับ มันเหมือนกันนะครับนี่ อยู่ใต้ต้นแดงนะครับ นี่หลายเมล็ดเลยนะครับ ถ้ามีน้ำมีอะไรรดให้มันเรื่อยๆมันก็โอเคครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูแลนะ เพราะว่าผมทำงานที่อื่นนะครับ <laughs> ปลูกทิ้งไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ ปลูกต้นแดง ต้นแดงนี่ก็ปลูกทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว 2 ปีแล้วนะครับ ได้แค่นี้แหละ <laughs> ทำก็ทำง่ายๆครับ รอดก็รอดนะครับ ถ้าไม่รอดก็แสดงว่ามันไม่แข็งแรงนะครับ ถ้ามันรอดก็คือมันแข็งแรงนะครับ จิ้มลงไปครับ อันนี้คือผลสดนะครับ หลายคนก็ว่าแม่นแล้วเจ้ามีหลาย <laughs> ก็เก็บผลสดมานะครับ เป็นวิธีที่ใครมีผลสดนะครับ ถ้าซื้อมาก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ ก็ไปใส่ทรายนั่นแหละครับ พิถีพิถัน อันนี้ไม่ได้เพาะนะครับ คือจิ้มลงเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ เหมือนที่คุยหรือเปล่า <laughs> นี่ มีสองอย่างครับ มีมันเน่ากับมันแห้งนะครับ ถ้ามันไม่ลงดินก็แสดงว่ามันแห้งนะครับ ผลมันเอาออกนะครับ นี่ก็ดินแข็งนะครับ เป็นไปได้ก็พรวนดินก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำแบบธรรมชาติเลยครับ <laughs> แข็ง ดินแข็งนะครับตัวนี้ เนียนลงก็ไม่ค่อยลงนะครับ นี่ เป็นได้ก็พรวนดินทำแปลงดีๆนะครับ อันนี้อิงให้มันธรรมชาตินะครับ นี่ ว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะครับ เราเป็นการทดลองนะครับ จริงๆก็เอาเสียมเอาอะไรมาพรวนก่อนนะครับ เพื่อให้มันแน่นอน ให้มันชัวร์นะครับ พรวนดิน แต่อันนี้เราทำให้เห็นนะครับ ว่าเราจะอิงจากธรรมชาติให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกแน่นอนครับ คลิปนี้แหละครับ ผมจะรอไปอีกนะครับ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ จะต่อในคลิปนี้เลยนะครับ ไม่จกตาแน่นอนครับ ว่ามันจะงอกหรือเปล่านะครับ ไม่ทำเป็นคลิปหน้าคลิปอะไรแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เลยนะครับ มาครับตามสัญญาครับ วันนี้วันที่ 1 กันยาครับ อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกสด ที่เอาออกจากเมล็ดนะครับจำได้ไหมครับนี่ต้นนี้ที่มีขวดน้ำนี่ครับ นี่มาดูกัน นี่ข้างนอกนะครับนี่เห็นไหม งอกแล้วนะครับ มันจะยังรากลงไปนะครับ ยังรากลงไป นี่ครับงอกแล้วนะครับ ข้างนอก ดูข้างใน <laughs> บางทีฝนตกมันก็ทับถมเข้าไปนะครับ ก็ หาก่อน <laughs> บางทีมันนี่ครับ ตัวนี้ เน่าครับตัวนี้เน่าเพราะว่ามันลงดินเยอะเกินไป ได้ความชื้นมากเกินไปก็เน่าเนาะ นะครับอันนี้งอกนะครับเห็นไหมงอก อันนี้เรา เอาออกจากเมล็ด จากเปลือกเลยนะครับไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะครับต้นนี้ ทดลองให้ดูนะครับ เอาออกจากเปลือกแล้วก็จิ้มลงดินนะครับ ไม่ได้ไปผ่านกรรมวิธีใดๆไม่ได้อบอะไรนะครับเอาออกจากเปลือกแล้วก็จิ้มลงเลยนะครับนี่ประมาณนี้อันนี้คือ จิ้มลึกเกินไป ทำให้เน่านะครับ จิ้มมันมิดนะครับ ลึกแล้วก็เวลาฝนตกมัน จะท่วมหลังมันนะครับก็ ทำให้เน่านะครับสองเมล็ด <coughs> ที่เห็นเน่านะ นี่ครับพวกนี้มัน งอกหมดแล้วนะครับนี่ นะ งอก นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ต้นอื่นกันนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ ดินแข็งนะครับ ที่บอกว่าไม่พรวนดินไม่อะไรเป็นดินแข็งนะครับดู อันนี้คือ เน่าอยู่ ก็จะมีผลที่เสียบ้างนะครับ นี่ครับอันนี้ก็งอก นี่ก็งอกนะครับนี่เห็นไหม โดนดินนิดเดียวนะครับ ดีไม่ดีไม่ลงดินด้วยซ้ำนะครับ มันก็ยังรากลงไปแล้วนะครับ ไม่ได้พรวนดินนะครับ เป็นดินแข็งนะครับนี่ ก็นี่ครับ งอก อัตรางอก 80-90 นะครับ นี่ครับ งอกหมดเลยนะครับ ที่เห็นเน่าก็มีผลเดียวนะครับ ต้นนี้ ต้นแดงนะครับ ต้นแดงครับ เป็นต้นไม้ป่านะครับ ปลูกง่ายทนแล้งนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้รดน้ำนะครับ ปลูกแล้วก็รอฝนอย่างเดียวนะครับ ข้ามแล้ง ฤดูแล้งนี่ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ มันก็จะสลัดใบทิ้งเหมือนมันจะตายนะครับ แต่ฤดูฝนมามันก็เกิดใหม่นะครับ นี่งอกแล้วนะครับนี่ หาผลเสียไม่มีนะครับ ผลตายต้นนี้ เห็นไหม งอกนะครับ จิ้มลงไปเลยนะครับ อดใจไม่ไหวนะครับ ว่าจะรอให้มันขึ้นใบ <laughs> นี่ครับ ต้องเอาให้มันงอกก่อนนะครับ วันที่ จากวันนั้นก็วันที่ 12 นะครับ 12 มกราจำได้นะครับ วันแม่มาปลูกนะครับ วันนี้ก็ 1 กันยานะครับ สิงหากันยา ก็เกือบเกือบเดือนเนาะ 12 20 กว่าวันนะครับ นี่ครับ งอก นี่ครับ โอ้ย พัน <laughs> นี่งอกแล้ว อัตรารอดนะครับ รอดแล้วครับ จากนี้ไปนะครับ นี่ ผมก็ไม่ได้รดต้นไม้นะครับ ถ้าอันนี้ให้มาดูอัตรางอกนะครับ ว่ามันรอด มันงอกแน่นอนนะครับ เกือบเกือบ 100% นะครับ ถ้าเราปลูกแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าจะให้มัน 100% ก็รดน้ำนะครับ อันนี้ผมจะไม่รดน้ำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ประจำนะครับ นานๆผมจะมาดูทีนะครับ เพราะว่าทำงานประจำนะครับ นี่ครับ ต้นแดงนะครับ ถ้ามันงอกนะครับ ก็จะ มันมีต้นพี่เลี้ยงอยู่นะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันหยั่งลงไปกว่ามันจะเป็นใบขึ้นมานะครับ มันรากมันถึงข้างล่างแล้วนะครับ พวกผักหวาน นี่มาดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ พวกนี้ไม่ถึง ดินนะครับไม่ได้ลงดินนะครับก็ยังงอกอยู่ก็ทดลองหลายแบบนี่ อันนี้ยังตั้งอยู่นะครับ ก็มีผลก็มี รากออกมาแล้วนะครับนี่ ขนาดมันตั้งดินอยู่นะครับ ก็ได้แค่ฝนเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มาลดนะ ได้แค่ฝนเท่านั้นนะครับนี่ ปลูกแบบอิงธรรมชาติครับมัน ถ้ามันเป็นผลแบบนี้นะ อัตราการงอกมันสูงนะครับ เป็นผลสดมานะครับ เราไม่ต้องไป ผ่านกรรมวิธีใดๆถ้าเราจะปลูกเลยนะครับ แค่เอาออกจากเปลือกเท่านั้นเองนะครับนี่ ก็มาให้ชมกันนะครับ ถ้ามันจะเกิดใบรากมันอยู่ใต้ดินนานแล้วนะครับมันลงไปลึกแล้วนะครับ ไม่ต้องไป ซีเรียสนะครับ <laughs> มาดูต้นที่ผมเพาะไว้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ครับ เพาะ ใส่ถุงดำ แต่ที่นี้นะครับ มัน ทะลุถุงดำลงไปนะครับรากมันตั้งแต่ต้นมันยังเล็กๆอันนี้ต้นแดงนะครับตายแล้ว ไม่รู้ตายได้ยังไงต้นแดงนะครับ อันนี้คือไม่ได้เจาะก้นถุงนะครับเอาปลูกทั้งถุงนะครับ เพราะว่ารากมันจิ้ม ทะลุถุงไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เอาถุงออก ก็มาขุดหลุมแล้วก็ตั้งไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่เราไปซื้อนะครับเพราะว่ารากมัน หักไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ ถ้าเราปลูก เมล็ดเลยนะครับรากมันก็จะ หยั่งลงไปเลยนะครับ เพื่อมันจะเป็นใบนะครับรากมันลงไป เป็นคืบแล้วนะครับ มันทะลุถุงดำออกไปแล้วอันนี้ แห้งนะครับ ที่ผมหว่าน <laughs> หลังๆมานี้หว่านเข้าไปนะครับลองหว่านนะครับไม่ได้เอาลงดิน ก็แห้ง นี่ครับก็โอ้ เซลสะเลยตัวนี้ งอกเยอะเลยนะครับตัวนี้ มันพรางแสงนะครับไม่ถูกแสงแดดโดยตรงนะครับ ก็มีต้นไม้คุมไว้อยู่นะครับ พวกเปลือกไม้ใบไม้นะครับ เนี่ยครับ มันไม่โดนแดดโดยตรงนะครับ ปลูกใต้ต้นไม้นะครับใต้ต้นพี่เลี้ยง ก็จะเห็นว่ามันรกนะครับ ปลูกที่รกๆ ให้มันแข่งกันกับหญ้านะครับ อันนี้ต้นพะยุงครับ พะยุงสองต้นนะครับ สูงแล้วนะครับ ปลูกพร้อมต้นแดงนะครับ แต่ต้นพะยุงไปก่อนแล้วนะครับ นี่ เถียงนาครับ เอาไว้นอนเว็น เป็นสตูดิโอนะครับ มาพากย์เสียงพากย์อะไรก็เถียงนานี่แหละนะครับ นี่ก็ต้นแดงอีกนะครับ ปลูกข้างต้นกล้วยนะครับ เป็นแมลงอะไร แมงแคงบ้านผมเอิ้น <laughs> เอา อยู่จักซั่นละ เห็นบ่ บ่โฟกัสเว้ย กล้องผม เอา เจอละ ราคาถูก เงินดาวน์พร้อมมาแล้ว <laughs> แมงแคงนะครับ แมงแคง มาดูกันต่อครับนี่ งอก งอก เนี่ย ยังลงดินพื้นแล้วนะครับ นั่น งอก ส่วนน้อยครับที่มันตาย ตายก็อันที่ผมหว่านไปนั่นแหละ ก็ลงดินลึกกันไป นี่ต้นแดงครับ สูงแล้วนะครับ ปลูกพร้อมกันหมดเลยนะครับ <laughs> แต่ว่ามีต้นสูง ต้นแข็งแรง ต้นไม่นะครับ นี่ครับ ก็งอกหมดแล้วนะครับ นี่สบายใจได้ครับ เพราะว่ายังไม่หมดฝนเนาะ มันยังจะหยั่งลงไปหารากต้นแดงแน่นอนครับ สบายใจแล้วครับ <laughs> นี่ครับ มาดูครับ มัน ช่วงนี้มันจะยังไม่เป็นใบนะครับ จนกว่ารากมันจะลงไปข้างล่างนะครับ เผื่อมันจะเป็นใบขึ้นมา รากมันก็ลงไปลึกแล้วนะครับ นี่ มาดูกันครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ที่มันงอก แข็งแรงมากนะครับ รากมัน ดินแข็งๆ นี่เอาไม่อยู่ครับ ไปสังเกตที่เราไปเพาะในถุงเพาะชำนะครับ แล้วก็วางถุงเพาะชำไว้ดินนะครับ มันจะหยั่งลงไปเลยนะครับ แทงทะลุถุงเพาะชำลงไป หาดินที่แข็งๆ นะครับ เก่งมากนะครับ ผักหวานป่าเนี่ย ถุงเพาะชำที่ว่าแข็งๆหนาๆนะครับ ยืดๆ ขนาดนิ้วเราเจาะยังไม่ได้ เกือบไม่ได้นะครับ อันนี้รากอ่อนๆของมันนะ มันเจาะทะลุลงไปจนถึงพื้นดินแข็งๆที่ผมอัดแน่นๆนะครับ มันก็ยังเจาะลงไปได้อีกนะครับ ดินที่แข็งๆอัดแน่นๆเอาไว้รองถุงเพาะชำนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ ก็ยังมีอีกหลายตอนที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นวิธีที่ทุกคนตามหาครับผม